สบ,บายดีอ่าสบ,บายดีเดะอโยงอ่าสบ,บายดีบบยดพ่อแม่พี่น้องเอฟซีมูดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะอ่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ไอยงกับเมนอกอีกไปยังไป,ไปยังไปพูกมันมน,นี่มันที่เราได้กะเกี่ยไว้เนาะเดีก็ มีบ่าวบุญนำกับสาวนกได้ปลูกไว้นี้ซ่อมกกแล้วทุกคนพากันเกี่ยมไว้เต้โดนๆเนาะเกี่ยมไว้ตั้งแต่ยำใดแล้วนี่พอดีว่าเจ้ากันเอาไปปลูกอยู่บนอันเ่าดุดมากฮะแหละยี่เอาไปปลูกอยู่บนเ่าดุดนั้นเนาะแต่ว่าสาวนกบัวหงบนปลูกแดโอบัวจุดใดค่ะบาบุญนำเจ้าปลูกฮนะพอดีเ้าหาะใส่อันสลีใส่อย่างเลยนี่หเหา บ่มีบนปุกนั่นได้เอาปุูกอยู่ในดินจ้ะง่ายกว่าได้เนาะเฮาจะปุ๊กอยู่ดินเข็มบานเข็มเือนฮะนี่ทุกคนเป็นสีม่วงนั่งมันกะโอ้เป็นสีวันนี้แหละสีข้าวปุ้นม่วงนั่งอือีนี่อันนึ่งเนาะลูกเนาะบักทงามเนาะลูกเนาะไปเอาเครื่องไปปุ๊กเลยหานีอ้อยข้าวฟังในก็ลุกไม่นกอันเมนุกเอาเกี๊ยมมาแด้แล้วกะมือเสานี่ก้ะ ทางเมตุเอาห้าหน้าอกมาเด้เออมันคือจีนักลุกลุกเอาอันลุกลุกีกอจับอันนี้หรือว่าไอจับอันใดนจับอันนี้ยบายดีนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราไปปุ๊กน้ำกันทุกคนเอ้ยไปลุกอ่าสขออันนี้ไปน้ำ <laughs> อันลูกไปบ่อนอันหฮาห่างอันหาไม่นกเลยกระไดเด้อไม่นกกิบเบิ้งเอาหาเอาเสียมก่อนหาลูกยงงุูกทุกคนเอเอคือบบเห็นหาอย่างนี้ก็ออ้าวอันนี้ก็เสียมม,มีผ้า จังได๋ล่ะปานี้เอ่ออาไปเสียมไปก็ได้เนาะอืมเราจะไปปลูกมันตานทุกคนเอ้ยจะเบิ่งเนาะว่าอันใดเป็นตะปลูกเฮาก็จะปลูกเลยอันใดนั่นเฮาก็าไกนเนาะลูกาลูกงก็สิได้หากันมาปก โอ,อ้นายยงก็ไปยงนะเขาแหละขันบ,มอบ,อบ,บ่มีหัวหาดื้อกระบ่ดื้อบ่ม้องบ่เฮียวไรมีแต่โซ่ขุดมอขุดมันอยู่ในกลางบ้านไปนายยงก็ได้ว่านออกหมหันย่น้ำเอือยขึ้นยื่มน้ำเอือยขึ้นเอือยขึ้นฮะ đôi mhm tê mhm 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 hả mhm mhm đẻ, mhm à, mhm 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 อ่าอ ah. ah, okay. okay. mm ่ะโอเคนะทุกคนเนาะเดี๋ยวพบกันตอนต่อไปโอเคนะทุกคนเนาะมึงเอาคุกเครื่อกนำอันดีๆี่เนี่ยนะมันน่สนใจจรอันดีกันเลย มันมันมีขึ้นไขึ้นไรลูกขึ้นได้ไดนม่ลๆอืมอันนี้มันเต็ม เฮ้ยเจดีย์ข้าอุ้อันอ้ยุงนิโนกห่าลูกไปเอากระไฟให้นิโนกเลยดิไปยื่นกระไฟเข้ามาให้นิโนกดิเขาเอามาจูดทีนี้นี่เรามันไม่ปุ๊บไปเลยนะลูกนุอ่ะเอาอันนิโนกห่าเลยดินิโนะนี่กระไฟเออเออเอากระไฟลูกจะได้ล <Yeah. S 1> again, is, ูกอุ again, <sh> walking, <an> ้ยอืม con ơi, Sao ha, lục yong khuếch như thế con chú con ơi, hiện hay khéo nà mẹ có hiện như khuếch như nào bàn hoa chợ ưn tên con hà, thêm này nó, cho con sẽ, à, khuếch sẽ làm con hà làm như này บางทีมันยังงามเนาะชต่นกก็จะขุดแบบนี้เลยฮะแต่นกจะเพราะว่ามันมันมันมีเปือกอยู่ฮั้นมีอันมีซองเอามาอยู่ซองเรือเนาะชต่นกจะปุ๊กดูจะให้เป็นดอนไปเนาะปุ๊กเปือกจะเวลามันแห้งมันจะจะไหนแต่นุกก็บวัสั้งปุ๊กได้เวลาเราก็จะหาปุ๊กไปหุ่นเนาะอันนี้เราก็จะได้ห้างโอเปิลทุกคนเออ bột thuốc cái dành mình nấu cho à. khuất vậy cho khuất bọc để nêu đài hai nhạc mà phát ông nộn ko tan hao haa mai maa haa luey maa tad oog tam lang a tu kum e tad hao kuung oog hang nan hang no ด้วยมีทักบงนะลูกดูโอ้เขาแตะเดี๋ยวลูกเด้อนี่อันนี้ลูกฟุ๊กฟุ๊กเคล็ดลูกเออจะปุ๊กกันนี่ก่อนเนาะเบิางเมนูชอกเบิางตัวอันนี้ที่มันบนน่องก็เนาะ đây, những đi bên nó bonhắn mình Tuyên không mày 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 mà mày mày nó mình mày mày đây, đây, mày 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 Chờ mày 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 บ่บน,บนลเลา,เ,าเลยบอกไปไอเมนะครทบอันนีมทะเลชมปลมไนักแหิออกมาลูก

اي امسك احمد بس

ไอ้ยงปุกนี่งามบ่เนะวัข้นนี่จุดเอาเนะลูกเนาะบ่ม่นแล้วเฮามันได้มาลงอันเครื่องเนียงเนาะอาโอเคเนะทุกคนเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สาวนกก็จะได้พาลูกยงปุกเพือกนีก่อนเนาะปุกเพือกนีแล้วก็จะได้อ่าปุกแล้วแล้วเนาะ เือกันเลยเราะรจะได้หาลูกอนามายัยอนามัยจูตัวนี้แล้วค่ะาาจังจีหาบนปุ๊กอ,อย่างดีๆเนาะเฮาคือว่าเขา,า,าบอกอนามัยเมี่งแล้วเขามันเป็นยังเคิร์นอยู่นะทุกคนเอ้ยเอ้าจากนั้นเลยเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สานุกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก็นเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสพาะคลิปนี้สานุกกับลูกบุญยงของกล่าวคำว่าสบายดีบายบาย